เอาวางไว้ลูก วางเลยครับวางเลยครับ ไม่ต้องไปยัดวางข้างบนเลยลูก โอเค
ยืนอยู่ตรงนี้ที่ตรงพื้นดิน คือถิ่นทำกินพักกาย ไร้ตึกรักฟ้า รถราวุ่นวาย อากาศแสนสบาย ชื่นใจ ดาวหมื่นพันล้านงดงามยามแล จะหยิบมาแทนแสงไฟ คอยกล่อมคืนนี้ ด้วยเสียงเร ไร แดนศิวิไล ของเรา ฉันจะปลูกต้นไม้ ฉันจะปลูกต้นน้ำฉันจะปลูก ทุกความตั้งใจ ฉันจะปลูกความดีปลูกความฝันอันยิ่งใหญ่ ที่บนแผ่นดินหัวใจ ของ เรา เธอจะมากับฉันไหม เธอจะอยู่กับฉันไหม เรา
ที่มีคุณค่ามันขยันทุกวันเวลาร้องเพลงเฮฮาสดชื่นรื่นรมมันขยันทุกวันเวลาร้องเพลงเฮฮาสดชื่นรื่นรม แห่งนี้รวมใจชาวค่ายคนดี ป่าเขานาทีท่องไปทุกแห่ง คนดีคนดีเรารวมแรง คนดีคนดีเข้มแข็งสามัคคีจะอยู่แห่งไหนไม่หวัดไม่หวั่นอดทนขยันมันทำความดีแหล่งนี้รวมใจ สวรรค์บันดาลดลให้เรามา ดลให้เรามาพบกันจนได้ เจอกันวันนี้ ดีอกดีใจ รื่นเริงกันไปไม่รู้โรยราจะอยู่แห่งไหนเพลินใจเพลินตาจะอยู่บนฟ้าเพลินตาเพลินใจ สวรรค์บันดาลป่าเมืองไทยล้วนมีหมู่ไม้งดงามตา สัตว์นานานกกาต่างมาอาศัย ร่มเย็นและเป็นสุขใจ ป่าไม้ช่วยให้ฝนหลั่ง ต้านลมแรงมีน้ำไม่แห้งสองฝั่ง ห้วยละหานริทานล้นทางไรนาบึงบางอุดมผักปลา เขาแสนสวยล้อมมวยด้วยพันไม้ป่าน้ำเย็นและเห็นหมูปลาเวียนว่ายไปมาตามแห่งหินเสียงรีดเรไรที่ใด ดังฟ้าองอินมาบันดาล หากวันใดแม้นไฟไม่ร้อนมาร้อนรา เกิดกันดารน้ำน้องคลองทานแห้งหาย กว่าจะรู้ตัวก็สายเพื่อนทายร้อนใจเกียนบา เกิดความทุกข์โลกรุกเพราะไฟเผาป่าหากคนแรงน้ำแห้งใช้นาขน้ำทำนาจะหาที่ไหน เขาหัวโลนเบื้องบนหมดพันไม้ให้ แล้วเราจะเอาอะไรเป็นบ้านเรือนชานอยู่อาศัยขาดความร่มเย็นเป็นสุขใจถ้าพี่น้องไม่รักษาป่าโอ้ภูพานสูงเพียงเทียบฟ้านภาลัย ทั่วแนวพงไพรนั้นมีดอกไม้หลากสี อยากชวนน้องนวลชวีคนดีน้องไปเดินเล่น เที่ยวน้ำตกคำหอมน้ำใสเลยงามกระเซ็นมีเกาะแก่งหินแมกไม้ร่มเย็นสมเป็นวิมานแห่งทานสวรรค์ ขอขานขายแม้นใครได้มาที่นี่ ผู้พานต้อนรับจับพลันด้วยจิตไมตรีที่ต่อกันด้วยจิตไมตรีสมัครมันสวรรค์เราหนอภู พาน โอ้สุดยอดมากครับปรบมือให้ตัวเองครับลูก พร้อมที่สุดเลยนะครับ ถ้าวันใดแผ่นดินไร้สิ้นป่า สัตว์นานาไร้สิ้นถิ่นอาศัย เรากับป่านั้นต้องอยู่คู่กันไปขาดป่าไม้ก็ขาดสิ้นชีวีมาลายครับ อยากให้ลูกๆนะครับได้ฟังเพลงจากทาง เมื่อช่วงกลางวันเป็นครูฝึกนะครับเดี๋ยวกลางคืนจะเป็นอาจารย์นักดนตรีเป็นนักดนตรีเนาะเล่นเพลงให้กับพวกเราได้ฟังนะครับในหลายๆแนวนะครับช่วงแรกอาจจะเป็นในแนวธรรมชาติเนาะนะครับ พบกับนักร้องท่านแรกนะครับ ซึ่งเมื่อตอนกลางวันก็เป็นครูกฎกติกาและก็เงื่อนนะครับครูพิสันแขมคำนะครับ โอเคครับตอนนี้